เข้าใจมา เพราะฉะนั้นการรังวัดยืนเขตคือเราต้องไปตรวจที่จริงเราต้องไปรังวัดที่จริงเพราะฉะนั้นเราไปเห็นคนมาบุกรุกที่เรา ขับไล่ออกไปเลย แบบนั้นค่ะเข้าใจเขียนว่าเข้าใจมา ชัดเจนเขียนว่าชัดเจนมา ทำได้ไหมคะเจ้าของที่ทำได้ไหมคะ เห็นไหมคะว่าอาจารย์พูดทั้งสองด้านจะมาบอกว่ากฎหมายเนี่ยมันกฎหมายขี้โกงมันเอาใจคนที่มาแย่งที่ของคนอื่นกฎหมายเขามีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าของที่ทิ้งที่ให้รกร้างว่างเปล่า เพราะนั้นอาจารย์สอนทั้งสองด้านละ เข้าใจเขียนว่าเข้าใจมาค่ะ เจ้าของที่ทั้งหลายที่อยู่ในห้องในนอกห้องในห้องให้ท่านทำแบบนี้ ทั่วประเทศไทยมีสภาทนายความท่านจ้างทนายดำเนินการ มอบอำนาจไปให้ดาวน์โหลดแบบฟอร์มมาแล้วส่งไปทางไปรษณีย์ให้เขาไปดำเนินการที่สำนักงานที่ดินรังวัดยืนเขต การไปรังวัดยืนเขตมันต้องไปที่ที่ดินมันตรวจสอบที่ดินอยู่แล้วทุกห้าหรือหกปีเพื่อไม่ให้มันต่อเนื่องสิบปีไงเข้าใจเขียนว่าเข้าใจมาค่ะ ทำได้ไหมยอมเสียค่ารังวัดที่ดินยอมเสียค่ามอบอำนาจให้ทนายความไปดำเนินการ มีคนมาถามอาจารย์ว่าไม่ได้ไปหรอก แต่ให้คนในพื้นที่ทำกิน ได้ไหม ถ้าจะให้คนในพื้นที่ทำกินให้มีสัญญาจ้างค่ะจ้างให้เขาดูแล แต่ถ้าคุณพูดด้วยวาจาบอกอ่ะในในกอคนในพื้นที่อยู่ใกล้บ้านที่ฉันใช่ไหม เอาไปไปไปดูที่ฉันด้วยพูดด้วยวาจาแบบเนี้ย แล้วถ้าในกออยู่เป็นสิบปีในกอไปยื่นคำร้องขอออกโฉนดครอบครองปรปักษ์ได้เลยนะ เพราะว่าอะไร คุณไม่มีหลักฐานการจ้างอ่ะ เขาจะอ้างยังไงโอ้สบายใจให้ในกอดำเนินการแล้วพูดด้วยวาจา เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ใครไปดูแลที่เราให้จ้างค่ะทำสัญญาจ้างให้ชัดเจน มันได้อ้างได้ไง ถ้าเขาจะไปออกโฉนดครอบครองปรปักษ์เอาฉันจ้างคุณน่ะ มันมีสัญญาจ้างไงคะเข้าใจกันว่าเข้าใจมา อย่าไปเชื่อใจใครอย่าไปไว้ใจใคร ทำหลักฐานให้ชัดเจน